สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกประจำเช้าวันพฤหัสที่ 29 เมษายนกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านแพ้กับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไป1-2 โดยที่เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากลูกโหม่งของมาร์กินยอสครับที่โหม่งลูกเตะมุมเข้าไปในนาทีที่ 15 ฮะก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังครับโอ้โหเจอทีเด็ดของแมนซิตี้นะก็ลูกแรกเควินเดอบรอยครับยิงเข้าไปในนาทีที่ 64 ครับลูกนั้นเนี่ยเปิดเข้าไปครับปรากฏว่าเคเลนอาบาสครับชะงักครับเพราะคิดว่าจอห์นสโตนจะพุ่งเข้ามาชาร์จครับปรากฏว่าบอลก็ โค้งเข้าประตูไปนะแบบง่ายๆเลยเรียกได้ว่านาบาสงงเป็นไก่ตาแตกครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่นานครับนาทีที่ 71 ครับแมนซิตี้ได้ฟรีคิกแล้วก็มีเควินเดอบรอยกับริยาดมาเลสนะฮะก็เคเลนอาบาสคงจะคิดว่าเควินเดอบรอยจะยิงครับปรากฏว่าเป็นริยาดมาเลสครับที่หลอกยิงเข้าไปในนาทีที่ 71 ครับแมนซิตี้นำ 2-1 และหลังจากนั้นปารีสแซงต์แชร์แมงก็มาเหลือ 10 คนฮะอิดิซ่ากานาเกครับไปเสียบใส่กุนโดกันนาทีที่ 77 โดนใบแดงไล่ไว้อีกฮะก็ เลยทำให้จบเกมแมนซิตี้ครับกุมความได้เปรียบหลังจากบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมง2-1 ฮะนัดหน้ากลับมาเล่นที่ EJ Stadium แค่เสมอก็เข้ารอบแล้วนะครับผมว่าจะด้วยสกอร์ไหนก็ตามฮะแต่ว่าถ้าปารีสอยากจะเข้ารอบครับต้อง ชนะ 1-0 ไม่พอครับต้องชนะถ้าชนะ 2-1 ต่อเวลาครับถ้าชนะ 3-2 4-3 เนี่ยถึงจะเข้ารอบนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้แมนซิตี้ได้เปรียบค่อนข้างมากเลย และนี่ครับโปรแกรมสัปดาห์หน้าครับทวนอีกทีหนึ่งนะฮะเช้าวันพุธที่ 5 พฤษภาคมแมนซิตี้กลับไปเล่นในบ้านเจอกับปารีสครับแล้วก็เช้าวันพฤหัสที่ 6 พฤษภาเชลซีก็จะเล่นในบ้านเจอกับทางเรอัลมาดริดนะฮะโอ้เห็นอย่างนี้แล้วโอกาสที่ทีมจากอังกฤษอย่างแมนซิตี้กับเชลซีจะเข้าไปเจอกันในนัดชิงเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว